ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับ คลิปนี้จะเป็นการทำนายทายทักในเรื่องราวความรักสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เดี๋ยวเราจะแบ่งกันเป็นสามกลุ่ม คือคนที่ยังโสดอยู่นะ โสดก็คือยังไม่มีคู่ยังไม่มีคนที่มาคุยด้วย หรือว่ายังอยู่ในช่วงของการจีบกันอยู่นะครับนะ มีเป้าหมายอะไรพวกนี้ ส่วนกลุ่มที่สองจะเป็นคนที่มีความรักกันแล้ว แล้วก็ความรักยังคลุมเครืออยู่ ความรักยังคลุมเครืออยู่ ส่วนกลุ่มที่สามจะเป็นคนที่มีคู่ครองแล้วนะครับ เป็นคนที่มีคู่ครองแล้ว ความรักของเราจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นกันที่กลุ่มคนโสดก่อนนะ คนโสดในเดือนนี้เนี่ย เดี๋ยวเราดูก่อนว่าความรักครั้งก่อนๆของคุณเป็นอย่างไรบ้างความรักของคนก่อนของคุณ ดูเหมือนกับว่าคุณห่วงในเรื่องของการทำงานนะ คุณต้องการความสะดวกสบายในหน้าที่ในความรักในชีวิต แล้วก็ความรักของคุณไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ มันเป็นรักที่แบบคบกันได้แป๊บเดียวแล้วก็เลิก คบกันได้แป๊บเดียวแล้วก็เลิก ส่วนหนึ่งมันอาจจะมาจากการที่ว่าคุณติดชอบความสะดวกสบาย แล้วก็เอ่อรักง่ายหน่ายเร็วเงี้ยก็มีความเป็นไปได้อยู่ความรักในอดีตก็ต้องบอกว่าอาจจะเลิกรักกันเร็วเกินไปหน่อย แล้วก็บางคนอาจจะทำงานมากจนเกินไปนะ แล้วเดือนนี้เนี่ยตัวเรามีเสน่ห์ไหม ผมว่ามีเสน่ห์ดีนะ จะมีคนเข้ามาพูดคุยมาจีบ หรือว่าเราจะได้ไปจีบคนอื่นนะ สำหรับเดือนนี้ ในเรื่องราวของความรักยังเป็นเรื่องราวที่ดีอยู่ แต่การที่เข้ามาเนี่ย คุณอาจจะต้องดูให้ดีนะ เพราะว่าพาทักษะเข้ามาเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณตามคนไม่ค่อยทัน สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ในเดือนนี้คุณจะรู้สึกตามคนไม่ค่อยทัน ผู้ที่ยังโสดอยู่ต้องดูให้ดีนะ ว่าเขามาหลอกลวงเราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดูก่อนว่าเขามาหลอกลวงเราไหมนะ เขามาหลอกลวงเราไหม ผมว่าก็ไม่ได้หลอกหรอก ไม่แน่แล้วใบโมลาขึ้นมา เขามาหลอกลวงเราไหม ก็มีความเป็นไปได้ฮะ ถ้าอย่างนี้ ตอนแรกที่บอกว่าไม่หลอกหรอก เพราะว่าใบนี้มันเป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่ที่ดี แต่ว่าต้องบอกว่าคนที่เข้ามา ผมว่าคุณยังไว้ใจเขา เขาไม่ได้นะ เขารู้สึกยังไง เขาก็จะแสดงออกอย่างนั้น ผมมองว่าเดี๋ยว เดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณก็จะรู้ได้เองว่าคนคนนี้เข้ามาเขาหวังดีหวังร้ายกับตัวคุณนะ แต่อย่าเพิ่งไว้ใจเขานะ แล้วตัวเรารู้สึกกับเขายังไง รู้สึกดีกับเขานะครับเนี่ย รู้สึกกับเขายังไง ก็โอเคอยู่ในประมาณหนึ่งนะครับ แต่อาจจะต้องดูกันให้นานมากกว่านี้นะ ดูกันให้นานมากกว่านี้ เพราะว่าใบนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราอาจจะต้องใช้เวลาในเรื่องของการ take take action ในเรื่องของการทำอะไรต่างๆเนี่ย อยากจะให้เขามีมีการเอาใจใส่การดูแลกับเราให้มันมากนะครับ แล้วแล้วดูเหมือนกับว่าเราต้องการความมั่นใจมากกับคนที่เข้ามาจีบเรา แล้วถ้าเกิดได้คบกันจะเป็นไปในทางที่ดีไหม ถ้าได้คบกันผมว่าก็จะเป็นไปในทางที่ดีนะนะครับ คุณก็จะ in love กันดีสำหรับคนที่เข้ามา แต่อย่างที่บอกนะ ดูเหมือนกับว่าคุณยังไม่ค่อยไว้วางใจเขาสักเท่าไหร่ในไพ่อะคุณยังไม่ค่อยไว้วางใจเขาสักเท่าไหร่ แต่ตอนที่จับมาว่าถ้าคบกันแล้วมันจะเป็นไปในทางที่ดีไหม สามใบนี้ก็ต้องบอกว่า in love กันเลยนะในช่วงแรกๆยังไงก็รักกันดีนะความรักก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับสำหรับคนที่โสด เปิดโอกาสให้ตัวเองหน่อยนะครับ แต่ก็การเปิดโอกาสแล้วคุณต้องดูให้ดีว่าเขามาหลอกลวงคุณหรือเปล่านะ ดูกันให้นานๆหน่อย ให้เขา take action ให้มันมากกว่านี้ เพิ่มความมั่นใจให้เราหน่อย นะครับ ไม่นั้นเนี่ยผมมองว่าคุณเชื่อคนอื่นง่ายมองโลกในแง่ดี มันจะทำให้มีปัญหาอยู่เรื่อยๆนะ ดูให้ดี ต่อมาสำหรับคนที่ความรักยังคลุมเครืออยู่ความรักของคุณในอดีตเป็นยังไงบ้าง ความรักของคุณในอดีต ก็ต้องบอกว่าใบพวกนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่ายังตัดไม่ขาดนะ ความรักของคุณยังตัดไม่ขาด ยังมีการห่วงหาอาทร ยังมีการหวนเข้าไปนึกถึงนิคิดถึงอยู่บ้าง เป็นบางเวลา เป็น sometime เท่านั้น เป็นบางเวลาที่ยังหวนนึกถึงหรือคิดถึงอยู่บ้าง และความรักของคุณปัจจุบันล่ะ เป็นอย่างไรบ้าง คนที่อยู่ปัจจุบันเนี่ย ผมมองว่ายังอยู่ในช่วงของการศึกษาดูใจกัน เป็นในช่วงของการคบหาดูใจกันในระยะแรกๆ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาก่อน อย่า อย่าเพิ่งไปเผลอไผลหรือว่าเผลอตัวเผลอใจไปนะครับ ดูกันให้นานๆก่อนใน ใน ในช่วงตอนนี้ แล้วเรารู้สึกกับเขายังไงล่ะ เขาก็ดูเป็นคนที่มองเห็นในอนาคตดีนะ เป็นคนที่มองในอนาคตแล้วดูเหมือนกับว่าเขาต้องการที่จะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับเรามากกว่านี้นะครับ นะ บางทียังเอาอกเอาใจนะ บางทีก็มีบางมุมที่เป็นเด็กอยู่บ้าง แล้วเรารู้สึกยังไงกับเขา ก็ดูแล้วเหมือนกับว่าเข้ากันได้นะ กับคนที่ กับคนที่คบหากันปัจจุบัน บางทีเขาทำแต่งานมากไปหน่อยนะครับแต่ก็เป็นไปในทางที่ดีอยู่อะบางทีอาจจะต้องเดินทางอยู่ไกลกันบ้างไม่ได้เอาอกเอาใจเท่าที่ควรไม่มีความโรแมนติกแต่แต่ก็ยังเป็นไปในทางที่ดีอยู่คุณสองคนถ้าคบกันต่อไปแล้วจะเป็นอย่างไรถ้าเกิดคบกันไปแล้วผมว่าก็ดีนะครับถ้าอย่างนี้ดีจะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องแล้วคุณสองคนก็จะมีความสุขรักกันดีนะเป็นเป็นที่อิจฉาของคนภายนอกอะดูแล้วคุณค่อนข้างที่จะดีมากยิ่งขึ้นแต่ว่าบางมุมมันเหมือนกับว่าคุณคอย support เขาซะมากกว่าคอย support ในเรื่องของหน้าที่การงานคอย support คอยดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันก็ยังเป็นไปในทางที่ดีอยู่นะครับความรักในอดีตยังไม่ดีสักเท่าไหร่ก็ไม่น่าจะต้องมีอะไรแก้ไขนะถ้าจากตรงนี้แต่ว่าอยากจะให้เพิ่มความโรแมนติกเข้าไปให้แก่กันและกันสักเท่าหน่อยแล้วก็อย่าเอาใจตัวเองมากจนเกินไปความรักของคุณก็จะเป็นไปได้อย่างราบรื่นนะเดือนนี้ผมว่ายังดีอยู่สำหรับความรักที่ยังคลุมเครืออยู่ แล้ว คนที่มีคู่แล้วความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้ ในเดือนนี้ก็ดีนะแต่อาจจะมีปัญหากันอยู่บ้างในเรื่องของเงินเงินทองทองแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่คุณสามารถตัดสินใจกันได้อย่างเด็ดขาดความรักคุณและคู่ของคุณรักกันดีฮะถ้าจากตรงนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความความไม่ไว้วางใจกันอยู่บ้างแต่ก็ยังเป็นไปในทางที่ดีอยู่เรารู้สึกกับเขายังไงล่ะในบางมุมมันเหมือนกับว่าเราก็เข้าใจว่าตัวของเขาเนี่ยอึดอัดกดดันนะนะเราตัวเรามีความตัวเรามีความรู้สึกอึดอัดกดดันนะกับสิ่งที่เป็นอยู่แต่ว่าเราก็เข้าใจและเราเราทำใจที่จะยอมรับมันได้แล้วเหมือนกับว่าเรื่องหรือปัญหาที่เกิดขึ้นมาได้รับการเคลียร์หรือการสะสางกันไปแล้วแล้วเขารู้สึกยังไงกับเราบ้าง สามใบนี้เนี่ยผมมองว่าเขารู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยอารมณ์ค่อนข้างที่จะสวิงเอาแน่เอานอนไม่ได้บางทีก็จะเอาอย่างนี้บางทีก็จะเอาอย่างนั้นคุณก็ต้องลดในเรื่องของของการอึดอัดกดดันคู่ครองคนรักลงบ้างแล้วก็พยายามพูดคุยให้มันมีเหตุและผลให้มันมากกว่านี้ไม่นั้นเนี่ยความรักของคุณจะมีปัญหาไหมผมมองว่าปัญหาตรงเนี้ย มันจะต้องได้รับการแก้ไขนะถ้าเกิดคุณไม่ได้พูดคุยกันมันจะทำให้คุณเก็บไปเครียดหรือความวิตกกังวลกันอยู่เรื่อยๆก็ต้องพูดคุยกันแก้ไขซึ่งกันและกันนะแล้วก็พยายามที่จะเอาอกเอาใจคู่ครองคนรักให้มันมากกว่านี้มีปัญหาอะไรอย่าเก็บไปคิดคนเดียวอย่าเก็บไปคิดคนเดียวมันจะทำให้คุณเครียดหรือนอนไม่หลับนะควรที่จะเอาปัญหาเนี่ยเข้ามาพูดคุยกันหาเหตุผลที่ดีมาคุยกันนะช่วยกันมันก็จะดีมากกว่านี้นะครับชีวิตรักในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ตอนที่ดูตอนแรกมันก็ดีอยู่แล้วนะ คู่ครองคนรักของคุณก็จะเอาอกเอาใจคุณมากกว่านี้นะ แล้วก็จะมีความสุขด้วยกันมากกว่านี้ ควรที่จะออกไปไหนมาไหนด้วยกันบ้าง อย่าพยายามเก็บตัวอยู่อย่างเดียวนะ อย่าจะมัวแต่ทำงานอย่างเดียว ไปไหนมาไหนกับคู่ครองคนรักบ้าง ชีวิตรักของพวกคุณก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้น ไพ่มีอะไรที่จะแนะนำบ้าง ผมมองว่าตัวคุณอย่าทำแต่งานมากจนเกินไปนะ อย่ามัวแต่ทำงานมากจนเกินไป กลับมาบ้านแล้วก็ควรที่จะเอาใจใส่คู่ครองคนรักบ้าง ควรที่จะเติมในเรื่องของความโรแมนติกไปบ้าง คุณทั้งสองคนคอย support ซึ่งกันและกันอยู่แล้ว อย่าอย่ามัวแต่ทำงานนะครับ เวลาไม่คอยท่านะ มีคู่ครองคนรักแล้วก็ควรที่จะเอาอกเอาใจดูแลกันให้เป็นอย่างดีนะครับ เรื่องต่างๆควรเคลียร์กันให้ลงตัว อย่าเอาแต่ใจตัวเองมากจนเกินไปสำหรับเดือนนี้มีเหตุผลให้มากขึ้นนะครับ ชีวิตรักของคุณก็จะดีมากยิ่งขึ้น ยังไงก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป